สุดอาลัยยายแหล่ม ผู้สร้างตำนานกฐินตาคำยายแหล่ม ร่วมกับก้องห้วยไร่ และศิลปินดารานักแสดงอีกมากมาย ในการสร้างโบสถ์วัดโคกหินตั้ง ตำบลโคกเรืองรม อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ
ขออีกสองครั้งครับ สาธุ ขออีกหนึ่งครั้งครับดังๆ สาธุ
ตั้งแต่จำความได้ ผมก็พบเจอแต่ความน่ารักของยายแหล่ม เพราะยายก็เหมือนแม่ผู้ให้กำเนิดผม หนึ่งอริยพัฒน์คนนี้ ยายคือคนแรกที่สอนผมจนสามารถสวดมนต์บทต่างๆ ได้สำเร็จตั้งแต่ 4 ขวบ ยายมักจะตื่นแต่เช้ามืด และปลุกให้ผมตื่นไปใส่บาตรทุกเช้า บางวันเนี่ยผมก็ตื่นไม่ทัน หน้าก็ไม่ได้ล้าง ฟันก็ยังไม่ได้แปรง อยู่ในอาการสลึมสลือ แต่ก็ต้องรีบไปตักข้าวใส่ถ้วยแล้ววิ่งไปใส่บาตรกับหลวงตา รับพรจากหลวงตาที่หน้าบ้านพร้อมกับยายทุกๆเช้า ยายแหล่มคือคนที่สอนผมให้รู้ว่าทำบุญ1 บาทก็ได้บุญ และเป็นจุดเริ่มต้นของผมในการสร้างทานบารมีทำสิ่งดีๆแบ่งปันให้กับคนรอบข้างทำงานเพื่อสังคม ประเทศชาติและศาสนา ทีละเล็กทีละน้อยเท่าที่เราจะทำได้ เมื่อยายเดินทางไกลไม่ได้ ยายจะมอบหมายให้ผมเป็นสะพานบุญเพื่อทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำก็คือ 1. สร้างอาคารเรียน มอบทุนการศึกษาให้เด็กและเยาวชน สนับสนุนอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน 2. สนับสนุนเครื่องมือแพทย์ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ พูดชื่นชมหรือไปร้องเพลงให้กับผู้ป่วยฟังก็ได้ อ่านหนังสือธรรมะให้เขาฟังบ้างก็ได้ 3. การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากยายจะพาลูกหลานทำกฐิน ทำผ้าป่า สร้างโบสถ์ สร้างวิหารแล้ว พระสงฆ์อาพาธยายก็ไม่เคยมองข้าม ยายจะมอบหมายผมให้หาโอกาสทำงานหรือทำบุญกับพระสงฆ์หรือผู้ทำหน้าที่สืบทอดพระพุทธศาสนาเสมอๆ ยายจะบอกให้ผมปลูกดอกไม้หน้าบ้าน ให้ออกดอกบานสะพรั่ง โตขึ้นจะได้รูปงาม หน้าตาผ่องใส จิตใจงดงาม เมื่อพระเดินผ่านมาก็จะได้เห็นแต่ความสวยงามของดอกไม้ เราก็จะได้บุญและมีความสุขไปด้วย ผมกับยายจึงปลูกดอกดาวเรือง ดอกมะลิ ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกเฟื่องฟ้า ไว้หน้าบ้าน และหมั่นรดน้ำพรวนดินเป็นประจำ ยายมักจะเสกคาถาใส่หัวผม ไม่รู้คาถาอะไร แล้วก็บอกเสมอว่าเสกคาถาให้แล้วนะ ตากแดดก็จะไม่ร้อนละ ฝนตกก็จะไม่เป็นไข้ ใครเห็นหนึ่งเขาก็จะรักและเมตตาหนึ่งนะลูก ยายทำแบบนี้กับผมตั้งแต่ผมยังเด็กๆ จนผมโต ยายก็ยังทำทุกครั้งที่เจอกัน เมื่อผมก้มกราบยาย ยายก็จะแหวกผม แล้วก็เสกคาถาใส่หัวให้ ผมยังมีเรื่องราวความน่ารักและความเมตตาของยายที่แสดงต่อลูกหลานอีกมากมาย จดจำไม่หมดจริงๆครับ วันนี้ยายแหลมได้สิ้นลมแล้ว ยายจากไปด้วยวัยชรา ไม่เจ็บไม่ป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ด้วยอายุขัยทั้งหมด 95 ปี แสดงให้เห็นถึงบุญกุศลและบารมีธรรมทั้งภายนอกและภายใน ที่คุณยายแหลมอาบสุวรรณ คุณยายของผมได้สร้างสมมาตลอดชีวิต คนธรรมดาที่ทุกคนบอกว่ายายแหลมไม่ใช่คนธรรมดา แม้ในวันนี้เราจะเสียใจที่สูญเสียร่มโพร่มไทรไป แต่ลูกหลานและผู้คนมากมายในชุมชน เราก็ภาคภูมิใจในการใช้ชีวิตในภพภูมิมนุษย์นี้ของคุณยายมากๆ และยายแหล่มจะเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตของเราทุกคนตลอดไป ลูกหลานทุกคนทั้งในแผ่นดินไทยและต่างประเทศ ขอขอบพระคุณในบุญคุณที่ยายแหล่มอาบสุวรรณได้อบรมเลี้ยงดูและสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้ลูกหลานมากมายขนาดนี้ ขอให้ยายเดินทางโดยปลอดภัย มีบารมีพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์และคุณความดีที่ยายได้ทำไว้นำทางตลอดเส้นทางที่ยายเดินทางนะครับ รักยายสุดหัวใจ
หากความฝันนั้น ยังอยู่อีกแสนไกล ขอเพียงวันนั้น มีแม่และยาย เป็นกำลังใจให้ลูกคนนี้ ลูกจะไปคว้ามา